พี่นิชา ทิก้าเพิ่งออกจากห้องน้ำเมื่อกี้ โอ้ยก๊อกน้ำเปิดไปถึง เก็บสบู่ให้เรียบร้อยล้างมือ เช็ด ให้เรียบร้อย อันนี้ไงเรา ฮ่าพี่นิชามานั่งทำอะไรห้องน้ำเนี่ย เอาพี่ก็รอน้องอยู่เนี่ยเมื่อไหร่น้องจะอืดเสร็จ โถ่เอ้ยชักช้านั่นแหละ เอ้านี่ทิก้าค่ะพี่ ไปรับของฟรีกันก่อนมา เอาสิเอาสิ นั้นไปกลับบ้านกัน โอเคค่ะเลิกเรียนละไป แล้วทำไมทีก้าพาทำไมทีก้ามารับพี่เนี่ยมารับพี่เองเหรอใช่ค่ะวาร์ปมาโอ้โหย โอ้ยตายแล้วเพิ่งออกจากบ้านโอ้โห ฝนตกหนักมากเลยรีบเข้าบ้านดีกว่า โอ้โหทีก้าดูสิฝนตกหนักเชียวโอ้โหลมก็ไม่มีน้องปะปะปะรีบไปรับของขวัญฟรีกันเถอะ โอ้ยฝนหายตกสักทีเอ้ยฝนหยุดตกพี่พูดผิดอีกแล้ว อ้าวพี่แคมหายไปไหนอะ ขอโทษนะคะคุณนิชาคุณนิชาเนี่ยไม่ได้รับจดหมายมาหลายเดือนมากๆเลยค่ะฮะจดหมาย ใช่แล้วค่ะว้าวจดหมายเยอะมากเลยอะโถแม่ไม่ได้เก็บมากี่วันแล้วน่ะเรากลับบ้านดีกว่านี่ค่ะพี่แคมพี่แคมค่ะแถวบ้านพี่แคมเนี่ยฝนตกไหมคะ อ๋อไม่ตกจ้ะ แถวถนนตรงริมใกล้ๆตรงนี้ค่ะฝนตกหนักมากเลยอะตอนนี้น่าจะหยุดแล้วอะ เปียกฝนกันไหมคะเนี่ย เปียกค่ะเดี๋ยวกลับไปคืนนี้เนี่ยหนาวสั่นแน่เลย ใช่ พี่นิชาตะโกนลั่นทำไม ของขวัญฟรี หายไปไหนอะฮะของขวัญฟรีวันศุกร์หายไปจริงด้วย นี่พี่แคมขา ของขวัญหายไปไหนอะคะ ของขวัญเหรอคะอุ้ยจริงด้วยสงสัยเครื่องน่าจะแฮงแน่เลยอะขออภัยนะคะวันนี้เนี่ยของขวัญฟรีในเมือง Toca Life World ของเครื่องคุณเนี่ย ของขวัญฟรีของในเมืองของนิชาเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะคะ เนี่ยพี่นิชาไหนบอกว่าจะมารับของขวัญฟรีไม่เห็นมีเลย อุ้ยเอาแล้วสิ นี่เอาแล้วเอาเลยเลยล่ะโหของฟรีนะพี่ น่าจะมีคนเอาไปเยอะละค่ะ ฮะไปไปได้ไงคะ <laughs> จริงๆแล้วนะฉันน่ะ เป็นคนเอาของขวัญฟรีของคุณนิชาไปเองเอง ในที่สุดสู้สู้สู้ ผมก็ได้ได้ได้ ของขวัญฟรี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  ยาฮู ฉันจะเอาไปอวด เพื่อนของฉัน <coughs> อุ้ยขอน้ำหน่อย งั้นก็ ผมเอ้ยผมเอ้ยถูกแล้วครับผมเนี่ยจะกลับบ้านแล้วไปอวดพ่อแม่นะครับนั่นก็สำหรับคลิปนี้ถึงมาจะแล้วแต่ขอให้ผมไปก่อนแห่ลาไปก่อนนะครับนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายยาฮู